สวัสดีครับทุกคนพามาเบิ่งวิถีไทยบ้านเพิ่นเอ้ยตะอุ้ยตีข้าวเหรอข้าวปลูกเหรอหรือข้าวเตอนี่
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า ตีไปกินเหรอ
เออ
โอ้มันตีแบบนี้เลย
ทุบเอา
จังมัดนี่ฮะ
ไว้ถ้ามันมัดเยอะก็บ่ฮอดร้อยแล้วเนาะอันนี้มันมัดน้อย
มัดน้อยหรือร้อยกว่า
ร้อยสาว
พอเบิ่งอันแนวมัดเพิ่นเครือยานางเหรอปาดจักไล่นี่
สองให้อันนี้สองให้
อ๋อสองให้น้อยเจ้าผายเอาอันนั้นได้สารนั้นแล้วล่ะ
อันนั้นแล้วแล้ว
นาเจ้าเบิร์ดเหรอนี่
อืม
ป้าจักไล่เบิร์ด
ข้าวเหนียวคือเขาเกี่ยวเอารถอันนี้รถมันสิปนรถเกี่ยวเอาเอาไว้กิน
อ๋อกินข้าวเจ้าคู่มือนี่
บ่แล้ว
ฮะ
หักเอาไว้ซื่อๆ
อ๋อสามสี่กระสอบอะไรเนาะนี่เนาะ
บ่แล้ว
สี่
ยังได้อยู่
สามกระสอบสี่กระสอบเพื่อสามกระสอบกลัว
มาจะใส่
มาแต่เบิ่งไอ้ออมเพิ่นเอาอันนั้นปลาค่อนห้วยอย่าเห่านะห้วยคือมาหลายแท้
โอ้ยหมา
จักไล่รวมเบิดนาเจ้านี่
หลายนะสาวตัวไร
ป้าเฮ็ดเอาเบิดหรอ
เอาเบิดไปหาบ่ได้คำหายเอาบ่แม่นดำ
คือบ่ดำซะ
บ่มีทุน
อ๋อก็ให้อุ้ยอันนั้นเดี๋ยวมาอุ้ยอินเดี๋ยวมาดำซ้อย
เรามาบ่ได้แล้วปี
อ๋อแต่ก่อนเราดำเองเหรอ
ดำแล้วดำอะไรแต่เจ้า
อืม
มีทุนเราขายเอา
นี่นี่พายเอาตี เฮ็ดเอาสองคนนี้แล้วอ่ะ
สองคนนี่แหละ
เหมือนเป็นตีเหลือมาสุดท้ายอ่ะนะ
อืม
ปานจนเบิดเขาว่าเจ้าเกี่ยวมือว่าอยู่เห็นเจ้ากินข้าวอยู่ตอนค่อยขี่เลยผ่านไปไปนั่งกินข้าวอยู่ใต้นะ
เอามาขอนอยู่ตัวเลย
ทุ่งนะนะทุ่งนาพี่จอง
อ่ะมีปลาน้ำขอนอยู่เลย
มีเพิ่นเกี่ยวเข้าเมื่อวานนี่มันก็กำลังซีคอนอยู่มื้ออื่นก็ซีคอนหลายนะคิดว่าแต่ปลาซิวก็หลายอยู่ฮะบ่ได้มีแนวไปซ่อนเอานะ
หลายเหรอ อืม
ว่าเขาเพิ่น
นักมันจะแล้วมันจะขี้เหนียวเลย
อืมเลือกเอาเนาะมันจังบ่ปนแม่นเนาะตัวใดปนก็ดึงออกเอาไว้
อืมเดี๋ยวเอา
ข้าวเจ้านะครับอันนี้เจ้าใส่ปุ๋ยเตอะปุ๋ยขี้ควาย
บ่มีสักก้อน
บ่มีอย่างเลยบ้านตามตามแล้วแต่มันตามมีตามเกิดอ่ะ
แล้วแต่มันแล้วแต่มันแล้วแต่มันบ่มีทุน
บัดบัดไทยกับไทยพาไทยใส่เลย
เออ
อ๋อมันคือปุ๋ยธรรมชาติดิเห็นไหมเพิ่นตีแล้วเจ้าก็
ใส่ยูเรียนี่แหละ
อ๋อ
ห้องพื้นกับยาแหละหมากก็บ่มีบ่มีเงินซื้อ
อ๋อเอาตามมีตามเกิดเนี่ยแหละเนาะ
ตามนี้ตามเกิดแล้ว
ก็คือเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่สะ
เฮ้ยก็ขายเบิดเลยดิสะ
อ๋อบ่เหลือแล้ว
ตั้งแต่เอ็ดบุญให้ลาวคนไหนขายเบิดละ
อ๋อ บาดนึกว่าเพิ่นยังเลี้ยงงัวเลยเลี้ยงงัวก็เอางัวควายมาเลี้ยงอยู่นี่ไงได้ขี้ตัวเนาะ
เออ
เนาะบัดนี้มันตีแล้วมันเหลืออันนี้ติมันเหลือฝอยๆนี่
แล้วก็ย่อง
เพิ่นเรามาย่องเอา
ย่องออกเอา
อ๋อเฮ็ดสองคนเนาะ ปีนี้เจ้าได้เข้าจักกระสอบ
ร้อยกว่าพุ่นแหล้ว
ร้อยผู้ พอกินอย่าเบิดปีหรือจังเหรอ
โอ๊ยก็พอหั่นแหละเนาะ
ฮะเอ็ดสองคนเนี่ยเดี๋ยวนี้หรือว่าจังเหรอ
อีป้องพุ่นแหล้วมาเฮ็ด
ไม่เอ็ดนำฮะ ยามเกี่ยวฮะ
ยามเกี่ยวยาม ผายหั่นแหละรถเขา
อ๋อ
เกี่ยวกับรถเขา
อ๋อไม่เอ็ดแล้วรถเอาเอารถเกี่ยวอ่ะเกี่ยว
เออ
เกี่ยวแล้วไปตากใส่ป่ะนี่
จากอยู่เฮือนหั่นแหละเขาเข้าดอหั่นแหละ
อ๋อตากแล้วกันเอาขึ้นเล้าอยู่ฮั่นเลย
อือ
อ๋อง่ายเนาะ
มันบ่บ่มีผู้
เลยแต่ข้าวเจ้านี่ก็แล้วแล้วบัดนี้ติ
บ่เท่านี้แหละเออ
อืม
มื้ออื่นพุ่นละเพิ่นเอาผีไปตกปลาพุ่นละจังสิเอาใส่ล้อยูเมื่อมันหน่อย
อืม
ก็เมื่อบ่ได้แล้วเนาะ
เป็นแต่อย่างเมื่อบ่ได้คนละบ้านหรอวะ คนละบ้านกับคลำอ๋อ
คนละบ้านอยู่หาไอ้น้องเลยจ้ะ
อ๋อ
ได้เข้าไปพุ่น
อ๋อสิเข้าไปพ้นก่อน
เออ
เออคือที่ได้ตามไว้นี่ก่อนติ
อืม อาจบางทีก็สิให้อีเหียนเข้าไปหาเขามันยาก
อยู่หันก็บอกค่อยมีคนค่อยผ่านมากันเลย
หวยคนเอ็ดเวีย
อืมแม่นแหละคนเกี่ยวเข้าเนาะ
ลาโชแต่โดนบ่
ยาก ข้อยก็บ่รู้เพิ่นก็ ก็บ่เห็นมันออกมาแต่โดนแล้วนะ
จะให้แหละ ไกลไปไกลมาคือบ่เห็นเราสิดอก
อืม ป่าเคยยานางนี่ไปมาแต่ก็ได้ขึ้นหลายแท้
นี่แหละกระโดดมาแหละเออ
ในป่านี่หรอ ไปเลิกกันเลยเหรอที่ใครอยู่ตรงเพิ่นมีสวนใหญ่
ไว้เลิกเอาน้ำโพน
เพิ่นมีสวนใหญ่ทุกคน
อืม
ไปก็เพิ่นเบิ่งเพิ่นเอาปลาไปปล่อยก็เพิ่นไปอันนั้นมาให้ออม
เออ
เพิ่นเอาปลาค่อน นี่ทุกคน วิถีชีวิตบ้านเฮาเพิ่นเฮ็ดเอา สองคน
อ้าวบ่มีทุนบ่มี
สองคนแม่ลูก
ช่วยเหลือนี่แหละคือช่วยเหลือแต่ปัทุมมาแท้
โอ้ยซอยเหลือจังเลยแต่หน้าค่อยกันยังมีทุน
เฮือนมันก็พิการคือกัน
<laughs> อันนี้คนอื่นเขาเอามาช่วยเนาะ แต่ค่อยจะไปเอาเงินมาแต่กันเลยค่อยก็ สับนี่แหละสับเจ้าเห็นนี่แหละ
ว่าหลายเอ้ย
โอ้ยถ้ามีเงินก็อยากช่วยเบิดทุกคนหั่นแหละเนาะ บ่ถือลอตเตอรี่เนี่ยเฮ้ หวังพึ่งอย่างเดียวค่อยก็ได้ <laughs>
ซื้อคู่งวดมาหาบ่ถึงจะงวดค่ะ
เออ มันมีบุญติ หืม เมื่อก็เว้ยบัดนี้อันนี้เฟืองนี่เจ้าเอาไปกันเลยบัดนี้เฟืองเจ้านี่
ค่ะ
เฟืองเจ้าไปกันเลยนี่
เอาลงซาให้ป๋า
อ๋อเอาลงซาให้ป้าเพิ่นบ่มีงัวละติ มีงัวมีควายละ อาจารย์นี่ทุกคนพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะเพิ่นเกี่ยวเองนะครับเข้าพายนี่ มันมันน้ำท่วมมันหึงก่อนนี่ แล้วมันบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย มันก็เลยบ่ได้เข้าอะไรแล้วเพิ่นก็มาเกี่ยวสองคนตากแล้วก็มัดแล้วก็ ตีนี่ครับเป็นวิถี ชีวิตในบ้านเฮานะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว นะครับสวัสดีครับ